นี่มีรางหัวฉีด ท่ออินเตอร์ดัดทรายนะครับ เทอร์โบใหญ่ Mazda สอง Diesel ท่อสองนิ้วห้า เซ็ต boost ไฟฟ้า ปรับ boost ไฟฟ้า Mazda สอง Diesel สเต็ปเทอร์โบใหม่ high boost อยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ low boost สามสิบสี่ เดี๋ยววิ่ง high boost เล่นก่อน คันนี้ก็มีอัปเกรดเทอร์โบตัวใหม่นะครับ นี่ครับ ขับ boost ติดเร็วนะครับ แต่คันเร่ง boost ติดเลยครับ วันนี้มาอัพท่อเป็นสองนิ้วห้าครับ สเต็ปปรับ boost ใหม่ ตืดตืดตืดดู boost ดู boost ขึ้นเร็วมาก